แขนอ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใยไม่อยากจะไป
ไม่อยากจากไม่ใช่ไม่อยากไม่อยาก
อ๋อไม่อยากเลยเหรอไม่อยากไม่ไม่
เออ
ไม่อยากจากไป
ไม่อยากจากไปไกล
อ๋อเหรอ
ไม่อยากจากไปไกล
ไม่อยากจากไปไกล
อันนี้เป็น
แม้เพียงครึ่งวัน
เบื้องหลัง
ให้กายเรา ใกล้กัน จะแจกให้ได้ให้ดวงใจ เราต้องเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีที่เทียบ อกอ้อมแขนแม่กอดแม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่อันเดิม อิ่มรักลูกหลับนอน
มึงประสาทประสาทเราไม่ค่อยตี
อิ่มรักลูกหลับนอน
โอเค มาดมพร้อมแล้วอ่ะได้เลย
เฮ้ยไม่ได้ต้องรอให้หมดก่อนก็ไม่ก็ไม่เสียเวลาเนี่ย
อิ่มได้ได้
เฮ้ยเรื่องแรกนี่เลย
ก็ใช่ไง
อ๋อ
อิ่มได้ได้โลกนี้ไม่มีที่เทียบ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
นั่นแหละ
น้ำนมจากอก อาหารความอาหาร
อาชม อาหารของความอาทร
ร
แม่
ไม่ใช่ฮอนหรอ
แม่พำพือ
แม่
แม่พำเดือนพรำสอน
สอน สอนสั่ง
ร้องพร้อมกัน
ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เป็น
ใจเพียงอิ่มท้อง อิ่มลำร้อนไม่ต้องตา
ไออุ่น อุ่นไอรัก
อุ่น
ละมุน
พอน้ำลงอุ่น
อกให้ลูกดื่มกิน อ่ะโซโล่ เย้ พร้อมแล้ว